ชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อะไรมีค่ามากที่สุด และทำไมสิ่งนั้นจึงมีค่าที่สุด
การมีชีวิตที่ประกอบไปด้วยปัญญาเป็นชีวิตที่มีค่ามากที่สุด การอบรมเจริญกุศลใดๆนั้น ถ้าไม่ประกอบไปด้วยปัญญาแล้ว ก็ไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง เพราะว่ากุศลโดยประการต่างๆ แม้จะเป็นกุศลในชีวิตประจำวันที่เป็นโลกิยกุศล หรือในระดับของฌานที่เป็นรูปฌานและกุศล หรือเป็นอรูปฌานที่เป็นกุศลก็ตาม ก็ยังเป็นไปในวัฏฏะคือการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ ฉะนั้นการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงในแต่ละขณะเกิดและดับ สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วก็หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีก เป็นสภาวะที่ไม่คงที่ ไม่สามารถที่จะบังคับไม่ให้เกิดดับได้ ไม่สามารถที่จะบังคับไม่ให้แปรเปลี่ยนได้ ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับของใคร ที่เรียกว่าเป็นอนัตตา คือรู้ว่าแต่ละขณะนั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นเพียงแต่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นสภาวะที่เป็นความว่างเปล่าเหมือนอากาศในแต่ละขณะทั้งจิตเจตสิกและรูปที่เกิดขึ้น มีความเสมอเหมือนกันหมดอย่างนี้เข้าใจถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ละคลายความไม่เข้าใจคือละคลายความเห็นผิดได้ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นขจัดความไม่รู้ขจัดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลได้ จึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นั้น จริงอยู่การแสวงหาปัจจัยสี่ก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันในการดำรงชีพ ก็เป็นเพียงแต่การยังชีพให้เป็นไป แต่ในที่สุดสิ่งที่เราแสวงหาเหล่านั้นก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ แม้แต่ร่างกายของเราเองที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราว่าเป็นเราว่าเป็นตัวตนของเรา ก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมด เพราะมีความเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ดับในโลกนี้ นี่เป็นความเสมอเหมือนกันหมดเลย ถ้าใช้ชีวิตเห็นคุณค่าของการแสวงหาปัจจัยสี่ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็ผิดไปแล้ว เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่ปัจจัยทำให้ชีวิตอยู่ได้ไม่ลำบากฝืดเคืองเท่านั้น ถ้าความเป็นอยู่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมตามความเป็นจริงแล้ว มนุษย์ก็ไม่ต่างจากสัตว์ทั้งหลายที่แต่ละวันก็แสวงหาอาหารเลี้ยงชีพ มีความเป็นอยู่ ขับถ่าย หลับนอน แพร่พันธุ์ และในที่สุดก็จากโลกนี้ไป ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์ทั้งหลายก็คือทำให้มนุษย์นั้นเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐก็คือเป็นอยู่ด้วยปัญญา คือศึกษาพระธรรมเข้าใจถูกเห็นถูกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่ไม่มีเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตนใดๆเลย ความเข้าใจความเห็นถูกอันนี้จะเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด เป็นการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นสิ่งที่สะสมอบรมเจริญขึ้นได้ตามลำดับ จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้ตามลำดับ ละคลายความไม่รู้ละคลายความเข้าใจผิดความเห็นผิดที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จะต้องเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลาทุกๆขณะคือเดี๋ยวนี้ เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงนี้แล้วก็จะละคลายการยึดมั่นถือมั่นได้ตามลำดับของความเข้าใจ และในที่สุดก็สามารถที่จะละเหตุแห่งทุกข์คือเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด สามารถที่จะละได้เหตุแห่งทุกข์อันนั้นก็คือความไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เกิดดับไม่มีเรา ที่ท่านเรียกว่าอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งตัณหาคือความอยากความติดข้อง และเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไป เหตุแห่งทุกข์ที่ท่านเรียกว่าสมุทัยนั้น โดยกล่าวคือตัณหาแต่รากของตัณหาจริงๆ สิ่งที่เป็นหัวหน้าของตัณหาหรือกิเลสทั้งปวงจริงๆนั้นก็คืออวิชชาที่ท่านเรียกว่าอวิชชาศีสะ คือยอดแห่งเหตุของการเกิดแก่เจ็บตายได้แก่อวิชชา เมื่อจะดับทุกข์คือดับการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะได้นั้นก็จะต้อง ดับเหตุคือดับอวิชชาความไม่รู้นั้น คือรู้ว่าขณะนี้ไม่มีเรา ทางที่จะดับความไม่เข้าใจ ดับความติดข้อง นั่นก็คือรู้ว่าขณะนี้ไม่มีเราที่เรียกว่าเป็นปัญญา คือรู้ทั่วในสภาพธรรมที่ปรากฏทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในแต่ละขณะนั้น เกิดดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไปไม่กลับมาอีกเลย มีแต่ความว่างเปล่าจากความเป็นเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตน รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะคือความจริงอย่างนี้ ท่านเรียกว่าเป็นมรรคหรือว่าเป็นทางที่จะดับความไม่รู้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูก เมื่อความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกในความจริงอันนี้ปรากฏขึ้นในแต่ละขณะนั้นความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ก็หมดไปหายไปสิ้นไปตามลำดับของความเข้าใจคือตามลำดับของปัญญาที่เกิดขึ้น เมื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่ามรรคหรือทางที่จะดับเหตุแห่งทุกข์คือดับความไม่รู้นี้เกิดขึ้น ความเข้าใจผิดความเห็นผิดที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น ก็หมดไปได้ตามลำดับของความเข้าใจถูกความเห็นถูก ชีวิตที่ประเสริฐที่สุดนั้นก็คือเป็นชีวิตที่ประกอบไปด้วยปัญญาตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผมมีตัวอย่างที่คุณสาวิกา สัตพงศ์ได้เขียนไว้ในบทความ จะขออนุญาตส่งมาให้เป็นตัวอย่างที่ท่านเป็นผู้หนึ่งที่ได้ศึกษาธรรมะ ได้มีท่านอาจารย์สุจินต์เป็นกัลยาณมิตรอันสูงและก็ได้ศึกษาได้สดับ ได้เข้าใจตามลำดับ ก็เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาและท่านก็ได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง ผมมีบทความอันนี้ก็จะฝากให้กัลยาณมิตรทั้งหลายของเราลองฟังดูและพิจารณาไตร่ตรองดูนะครับว่า ชีวิตความเป็นอยู่ที่เกิดมาในชาตินี้นั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด และควรที่จะอบรม ควรรมเจริญให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นได้ตามลำดับ จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุด พระธรรมได้ชื่อว่าเป็นกัลยาณมิตรสูงสุด พระธรรมก็คือพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าในการล่วงไปแห่งพระองค์นั้น พระธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วจักเป็นศาสดาของพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้น การที่มีชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจพระธรรมนี่แหละเป็นชีวิตที่ถูกต้องเป็นชีวิตที่ ประเสริฐที่สุด เป็นชีวิตที่มีค่ามากที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในชาตินี้หรือว่าจากชาตินี้ไปแล้ว กุศลที่อบรมที่ประกอบไปด้วยปัญญา ก็ติดตามสะสมอยู่ในจิตในทุกๆขณะสืบต่อกันไป ก็จะเป็นสิ่งที่มีกำลังที่ทำให้เราได้เห็นแสงสว่างคือปัญญาสามารถดับทุกข์แห่งการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะพ้นไปจากวัฏฏะได้